ครับพี่น้องผู้รักความเป็นธรรมทุกๆท่าน เป็นที่รู้ดีกันว่า พี่น้อง ก็อดใจ ทุกๆท่านทุกๆคนไม่อยากจะมาณสถานที่แห่งนี้ คือสถานที่แห่งนี้เป็นที่ทำงาน เป็นศูนย์ราชการ ใช่ครับ แต่ที่นี้มันส่งผลกระทบ ไปทั่วทุกหัวระแหง ว่านายบุญส่ง จะชอบมาพากลในลักษณะไหนนั้นอันนั้นเป็นข้อจริยธรรมว่านายบุญส่งนั้น จะทำตัวยังไง แล้วจะพิจารณาตัวเองยังไงนั่นเป็นส่วนของท่าน ท่านบุญส่ง แต่ถ้าผมเป็นท่าน ถ้าหากมีประชาชน ได้มาชุมนุมกันแบบนี้ แล้วบอกว่าท่านบุญส่ง มันไม่สมมาพอควรแล้วนะ ท่านน่าจะพิจารณาตัวเอง ว่ามันส่งผลกระทบ ให้กับส่วนนี้ แล้วทำให้พี่น้อง ที่ทำงานอยู่ณสถานที่แห่งนี้เกิดความรำคาญ นั่นก็คือผลมาจากของท่านบุญส่ง ไม่ใช่ประชาชนที่อยากจะมาณสถานที่แห่งนี้ ใครๆก็รู้ว่า เป็นศูนย์ราชการ เป็นศาลรัฐธรรมนูญ ท่านเป็นตุลาการนี่ จะทำยังไง พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทุกท่านทุกคน ไม่อยากจะสร้างความรำคาญ ไม่อยากจะสร้าง วาทกรรมอะไรเหมือนพรรคพรรคหนึ่งที่เขาเคยสร้าง พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทุกท่านทุกคน ก็บอกว่า วันนั้น ถ้ามีเหตุการณ์ที่ไม่ชอบมาพากล ไม่ว่านายบุญส่งจะรู้อยู่หรือไป เหมือนคล้ายๆที่มีคนคนหนึ่ง ไปขโมยในของเซเว่น แม้นว่าจะเป็นค่าน้อยนิดก็ตาม จะเป็นกล่องนมในราคาสิบบาทก็ตาม แต่นั่นมันเป็นอาญาที่ผิดกฎหมาย จำคุกตั้งแต่สามเดือนหกเดือนหนึ่งปีสิบสองเดือน พี่น้องที่รักทั้งหลาย มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่พอใจให้กันหรือไม่พอใจให้กัน แล้วก็บอกว่าคืนของให้ฉันฉันก็พอใจยกเลิกสิ่งนั้นให้ท่าน พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทุกท่านทุกคน ก็บอกว่าอะไรบ้านเมืองนี่มันถึงจะเป็นความยุติธรรมสักที แต่บางคนก็บอกว่าความยุติธรรมนั้นมันยุติไปแล้ว ที่พี่น้องมวลมหาประชาชนคนเสื้อแดง หรือว่าในหมู่ไหนๆก็ตาม ก็เรียกร้องความเป็นธรรม ความยุติธรรมให้กับประชาชนนั่นเอง พี่น้องที่รักทั้งหลาย บางคนก็บอกว่า เมื่อไหร่บ้านนี้เมืองนี้มันจะสงบสักที จะไม่มีการเคลื่อนไหว ในหมู่คนชนชั้นไม่ว่าจะเสื้อไหนๆก็ตาม ให้ยุติกันได้ไหม นี่คือคำถามและก็คำตอบที่ให้พี่น้องได้ยินและได้ฟังมาโดยตลอด เพราะฉะนั้น ไม่มีใครหรอกที่อยากจะมาณสถานที่แห่งนี้ และใช้เสียงและก็ มันในลักษณะที่ไปรบกวนโสตประสาทสัมผัสเสียงของท่าน พี่น้องที่อยู่ในหน้าที่นี้ อาจจะเป็นการลักษณะไม่มีสมาธิในการทำงาน หรืออาจจะรบกวนไหนๆก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่น้องมวลมหาประชาชนคนเสื้อแดง ผู้รักความเป็นธรรม ไม่อยากจะมาที่นี่หรอกครับ ผมบอกและส่งเสียงให้ท่านบุญส่งว่าไม่มีใครอยากจะมาที่นี่ นี่มีความจำเป็น มีการร้องเรียน แล้วก็ให้ท่านได้รับรู้รับทราบว่านี่คือ ที่มาเรียกร้องความเป็นธรรมว่าให้ท่านคืนความเป็นธรรมให้ มันก็แค่นี้เอง แต่ที่นี่พี่น้องมวลมหาประชาชนเนี่ยได้ยื่นหนังสือส่งหนังสือ ว่าจริยธรรมของท่านสมมาพอควรหรือเปล่ามันกระทบในส่วนราชการแห่งนี้ ว่ามีผู้คนหมู่นั้นหมู่นี้พวกนั้นพวกนี้มายื่นหนังสือ และทำให้พี่น้องที่ทำงานอยู่ที่นี้เกิดความรำคาญ ใช่ ก็เพราะคนคนเดียว ที่สร้างความรำคาญให้กับพี่น้องที่ทำงานอยู่ณที่นี้ ก็ประชาชนขึ้นมาที่ผมในนามประชาชน ซึ่งต้องการความเป็นธรรมและให้รู้ว่านายบุญส่งเนี่ย มีความผิดอะไร ในด้านจริยธรรมคุณธรรม ถามจริงๆว่านายบุญส่งรู้เรื่องนี้หรือเปล่า อย่าบอกว่าไม่รู้นะ ไม่รู้ได้ไงพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดทั่วทั่วสาร ทุกทุกดิบเนี่ยเขารู้กัน และก็โทรเข้ามาถาม เอาบอกว่านายบุญส่งเนี่ยเมื่อไรจะลาออกกปมายื่นหนังสือไปแล้วภายในหนึ่งอาทิตย์ นายบุญส่งก็เออละเหอลอยนวลสารพัดสารเพไม่รู้รับรู้ร้อนรู้หนาว ประชาชนเขาถึงมาที่นี่ นี่มันเป็นเหตุ ในเมื่อเป็นเหตุแล้วผลยังไงเนี่ย จะต้องได้รู้เรื่องรู้ราวว่านายบุญส่งเนี่ยจะอยู่หรือไป พี่น้องที่รักทั้งหลาย ก็บอกว่า มีการพิจารณาของตุลาการ นายบุญส่งก็จะไปนั่งพิจารณา อ้าว ผมก็เลย คุยกับพรรคพวกเพื่อนฝูง อ้าวเอายังไงกันแน่ ทั้งมีการ ร้องเรียนบอกว่านายบุญส่งไม่ชอบมาพากล ว่าตั้งลูกชายของตัวเองมาเป็นเลขาส่วนตัว เอารับเงินเดือนเดือนละแสน แล้วก็ส่งกันไปเรียนต่างประเทศ ท่านบุญส่ง เสียงนี้ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตาม แต่ท่านต้องรับรู้ ว่าประชาชนเข้ามาณที่นี้เนี่ย มันสร้างความรำคาญให้พี่น้องที่ทำงานอยู่ณที่นี้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายอาคาร ฝ่ายการความสะดวกความปลอดภัย เขาก็ได้มาปรึกษาหารือว่าจะหาทางออกยังไง ในส่วนตัวของผม ง่ายนิดเดียว ท่านบุญส่ง ลาออกกลับไปเลี้ยงลูกที่บ้านจบนี่คือ วิธีการหนึ่ง แต่มันอยาก จะให้จบ อย่างสวยหรูสวยงามยังไงก็ตามแต่ท่านยังต้องพิจารณาตัวเองบอกว่าที่ท่านตั้งลูกของตัวเองเนี่ย ในการพิจารณาของคนคนอื่นเห็นดีเห็นชอบไปหรือไม่ นั่นก็อีกเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนของท่าน ที่จะตามไปแก้ไข พี่น้องที่รักทั้งหลายถ้าบอกว่านายบุญส่งลาออกไปแล้วเนี่ยความผิดมันจะ จบไหม พี่น้องลองคิดทบทวนดูบีว่าเขายายเที่ยงเหมือนกัน แต่ถ้าประชาชนคนธรรมดาทำแบบนายบุญส่งเนี่ย ผมบอกให้เลยว่าเข้าไปนอนในสังเตอย่างแน่นอน พี่น้องที่รักทั้งหลายเหมือนเขายายเที่ยงไม่มีพิษ คนที่สร้างบ้านใหญ่โตโลโหฐาน ก็บอกว่าไม่ได้เจตนาแล้วคนที่ พอทำอาศัยแล้วก็ขายของพอได้เงินเลี้ยงเยียวยาของตัวเอง ติดคุกเข้าไปแล้ว เป็นปีแล้ว นี่ไงมันถึงเป็นบอกว่านี่บ้านนี้เมืองนี้เนี่ยความยุติธรรมเนี่ยมันยุติไป ถึงมาเรียกร้องว่าความยุติธรรมเนี่ยกลับคืนมา พี่น้องที่รักทั้งหลาย ไม่มีใครหรอกที่อยากจะเข้าสังเต อยากจะเข้าคุกผมก็เหมือนกันถ้าบอกว่าโอ้ไม่จับนายวันนี้ที่จับเข้าคุกมันก็ต้องรู้ว่ามีเหตุมีผล ใครล่ะอยากจะไปเข้าคุกก็บอกว่าเข้าไปเดี๋ยวโอเลี้ยงส่งคนนั่นเดี๋ยวมาคนนี้ถึงคิวคนนั้น ไม่มีใครอยากจะเข้าไป พี่น้องที่รักทั้งหลายนี่เราถึงได้พิจารณากัน แล้วผลเหตุมันก็ย้อนมาตั้งแต่สิบเก้ากันยายนสิบเก้า เจ็ดปีเต็มเต็มที่ผ่านมาวันที่สิบเก้านี่เอง ที่ผ่านมายกยก บางคนก็ถูกคุมขังไปอย่างยาวเหยียด เจ้าหน้าที่ผู้ที่ดูแลและผิดชอบก็ทำเป็นเฉย ฆ่าคนเป็นร้อยศพก็ทำเป็นเฉย อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลัง บอกว่าเอา sniper ไปจัดการพวกนั้นก็เฉย ผมบอกตรงๆผมก็ไม่พอใจ พี่น้องที่มาอยู่ที่นี่ก็ไม่พอใจ ถึงมันมาที่นี่แล้วก็เหตุเกิดมันว่าวันจนกระทั่งถึงวันนี้นี่เอง ส่งเสียงดังๆแล้วก็บอกไว้บุญส่งลาออกนะพี่น้อง ท่านบุญส่ง ท่านลาออกไปแล้ววันนี้มันก็เงียบไปอีกระยะหนึ่ง บอกตรงๆผมก็ไม่อยากจะมาหรอก ก็ไม่อยากจะมารบกวนพี่น้องที่ทำงานอยู่ในที่นี้ แล้วก็มายื่นหนังสือหลายรอบ ผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้ที่เป็นเรื่องเป็นราวคู่กรณีกับประชาชนก็ต้องรู้เรื่องดี พี่น้องที่รักทั้งหลาย อยู่ณที่นี้มันไม่ใช่มาที่นี่แล้วจะเป็นภาพที่สวยหรู แต่มันไม่ใช่ ทุกท่านทุกคน ฝืน แบบชนิดที่อาจอมขมกลืนกันทั้งนั้นแหละ ไม่อยากมา แต่มันมีเหตุให้มามันถึงมา ทั้งแดดทั้งฝนทั้งลมเนี่ยมาตากแดดตากลมตากฝน แทนที่จะอยู่กับลูกเต้าเล่าหลานของตัวเอง ได้มีความสุข แล้วในวงสนทนากันกับลูกเต้าเล่าหลาน แต่ก็ได้มาอยู่ณที่นี้จนได้ ไม่มีใครอยากจะมา แล้วก็ย้ำหน่อย ไม่ผมไม่ลืมก็แล้วกันละบุญส่งท่านผมไม่ลืมชื่อหรอก แต่ยังไงก็ตาม ใครพูดก็เน้นชื่อบุญส่งบุญส่งนั่นก็แหละ ผมก็เหมือนกัน ผมก็จะย้ำเหมือนกันกลัวลืม ว่าต้องการให้ท่านลาออก เรื่องจริยธรรมคุณธรรมเนี่ย ใครจะฟ้องร้องท่านต่อไปแล้วท่านก็ตามไปแก้กันเอาเอง พี่น้องที่รักทั้งหลาย ก็บอกว่าพี่น้องกวป ไม่ว่าเสื้อไหนๆก็ตาม เพื่อที่จะรัก ความเป็นธรรมเนี่ย ขอลองเถอะว่าคืนความเป็นธรรมเนี่ยให้กับพี่น้องประชาชน ทุกบาททุกสตางค์เสียภาษี ผมบอกตรงๆถ้าถามผมเนี่ยท่านบุญทรง ท่านเนี่ยนะได้คืบจะเอาศอกได้ศอกท่านจะเอาวา ดีนะ มีลูกเขยก็ตั้งลูกเขยมีลูกสะใภ้ก็ตั้งลูกสะใภ้มาเป็นที่ช่วยผู้ช่วยเลขาผู้ช่วยที่ปรึกษา ถ้าเป็นไปได้นายบุญส่งสงสัยเป็นเป็นอย่างนั้นนะผมว่า อันนี้ในความคิดส่วนตัว แต่ท่านความคิดของท่านจะเลยเถิดไปกว่านี้หรือเปล่าผมไม่รู้ แต่ในประชาชนมองไปแล้วเนี่ย บอกตรงๆว่าเนี่ย ถ้าท่านมีอำนาจเลยเถิดไปกว่านี้แล้วผมก็เลยบอกว่าลงคลองลงทะเลลง ไปไหนๆทั้งนั้นแหละ พี่น้องที่รักทั้งหลาย ก็บอกว่าอยู่ที่นี่อยู่ข้างล่าง เมื่อกี้เนี่ยก็เจ้าหน้าที่ก็เชิญเข้าไปคุยกัน ว่าแก้ปัญหาในพื้นที่ ว่าเสียงนี้จะรบกวนสมาธิของพี่น้องข้าราชการที่มาทำงานอยู่ที่นี่ ก็พยายามที่จะอารุ่มอร่วยให้ ซึ่งกันและกัน ให้มันมีส่วนอยู่ในกรอบ ไม่ต้องไปรบกวนคนอื่น แต่เสียงเนี่ย ลมเนี่ยมันพัดไปทางไหนมันก็ไปทางนั้นแหละ ส่วนมันที่มันจะเข้าไปรบกวน มันก็มีส่วน แต่ถ้าเป็นไปได้มีคาถาเสกนะเสียงเนี่ยห้ามเข้าไปทางนี้ ให้มันไปทางโน้นมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ เหมือนที่ฝนจะตกมันก็ตกอยู่ได้ดีนะ บอกว่าเสกคาถาให้มันไปให้มันไปตกโน่น ที่พี่น้องไม่ได้ชุมนุมเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ พี่น้องที่รักทั้งหลาย นี่แหละมันถึงบอกว่า เริ่มต้นคุณทำยังไงตั้งแต่สิบเก้ากันยาสี่เก้า องค์กรอิสระเนี่ย ผมบอกตรงๆถ้าถามนายวานิชคนนี้พอใจไหม บอกตรงๆนั่งอยู่ก็บอกว่าไม่พอใจนอนอยู่ก็บอกไม่พอใจนอนหลับฝันก็ผมก็ต้องบอกว่าฝันไปเนี่ยผมไม่พอใจแน่นอน นี่เป็นส่วนหนึ่งพี่น้องเหมือนผมไหมดังๆหน่อยพี่น้อง ดังๆหน่อย นั่น ไม่ว่าจะนั่งลุกเดินยืนนอนนอนอยู่ก็ต้องบอกฝันว่าไม่พอใจในองค์กรอิสระอย่างแน่นอนนี่มันเป็นแบบนี้ นี่ยืนยันออกมาหมดทุกคน แม้หลับเนี่ยผมคงนึกว่าหลับไปนึกต้องฝันบอกว่าไม่พอใจองค์กรอิสระ นี่มันเป็นมาแบบนี้ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญยกยกสดสดร้อนร้อนบอกว่าจะ ให้มันเป็นไปตามที่ประชาชนต้องการ จะทูลเกล้า บางคนก็ขัดก็ขวาง สารพัดสารเพ บางคนก็บอกว่างบประมาณปีห้าเจ็ดไม่ต้องทำตัดไปร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้นั่นไงไอ้บุญยอด จำได้อยู่นะไอ้น้อง วันนั้นปราศัยอยู่หน้ารัฐสภาวันที่สองจำได้ หาเนี่ยผมไม่อยากด่าไอ้บุญยอดบอกว่าขอตัดงบประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจะบอกให้ตรง มันกระทบมาตราหนึ่งหกแปด มันจะไปกระทบส่วนใน พระราชสถานใช้ในโครงการหลวง นี่ไง ผมบอกเคยผมเคยบอกเคยพูด ถ้าพรรคเพื่อไทยนะ บอกว่าตัดงบประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเนี่ยพรรคเนี้ยเอาแล้วล้มเจ้าล้มเจ้าล้มเจ้านี่ไง ผมถึงบอก พี่น้องที่รักทั้งหลาย จงช่วยกัน ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เหมือนนกหนูปูปีก อยู่ที่ไหนก็สร้างรังให้ตัวเอง อยู่ที่ไหนก็สร้างความเจริญให้กับตัวเอง แล้วก็เป็นไปได้ให้กับคนอื่นให้กับสังคม นี่คือกันเป็นการเผื่อแผ่เอื้อเฟื้อในด้านจิตใจให้กว้างน้อย บ้านเมืองนี้จะดีขึ้นบ้านนี้เมืองนี้จะก้าวหน้าเหมือนประเทศอื่น ไม่ว่าจะเป็นสภาปฏิรูปเริ่มขึ้นแล้ว แต่บางกลุ่มบางคนบางพวกไม่อยากจะได้ไม่อยากจะเอา พี่น้องที่รักทั้งหลาย ถ้าเป็นแบบนี้ผมถามหน่อยว่าใครจะรับผิดชอบ ขัดขวางไปต่างๆนานา ไม่ว่าโครงการแก้มลิงไม่ว่าโครงการเฟิร์สเวย์ สามจุดห้า แสนล้านก็ขวางไว้ เป็นยังไงน้ำท่วมไปแล้วยี่สิบเอ็ดจังหวัดตายไปยี่สิบเอ็ดศพแล้ว เมื่อสายๆเมื่อช่วงเที่ยงๆก็บอกว่าไปแล้วสองศพเป็นยี่สิบสามศพ แล้วใครรับผิดชอบล่ะผมถามหน่อย ใครรับผิดชอบ ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญไปยื่นศาลปกครอง ก็รับลูกไปกันต่างๆนานาแทนที่จะนึกถึงหัวอกประชาชนคนธรรมดา เป็นยังไงล่ะผลกระทบ น้ำท่วมไปแล้วยี่สิบเอ็ดจังหวัด ตายไปแล้วยี่สิบสามศพแล้วใครรับผิดชอบประชาธิปัตย์ทายาทอสูรตัวจริงจะรับผิดชอบไหมพี่น้องดังๆหน่อยดังๆหน่อย พร้อมที่จะสู้เคียงบ่าเคียงไหลไปพี่น้อง สู้ไหม สู้ไหม และวันนั้นเราจะต้องดูว่าคุณธรรมจริยธรรมพี่น้องที่จะต้องได้รับความยุติธรรมจะต้องกลับคืนมาอย่างแน่นอนพี่น้องขอบคุณครับ